ตอนนี้ประมาณ6โมง 6โมงกว่าแล้วนะครับ ตื่น6โมงตอนนี้มาที่วัด พุอะไรเนี่ย วัดพุอะไรนะ วัด Phousi นะครับ ก็คือที่ตอนเมื่อวานแต่เมื่อวานไม่ได้ถ่าย ก็คือตอนเมื่อวานมาตอนเย็นมาดูพระอาทิตย์ตก แต่นั้นน่ะคนส่วนใหญ่มากันใช่ไหมเรามาสวนทางเลย เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้า นี้ทางที่เดินขึ้นไปแสงยังมองไม่เห็น เดี๋ยวขึ้นแมงบนเดี๋ยวเห็นว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดินต่อไป ไม่รู้ทั้งหมด กี่ขั้นนะครับ กล้องมองไม่เห็น ให้ดูว่า รู้สึกเขาจะมีตัวเลขบอกนะ แต่ตอนนี้กล้องยังถ่ายไม่เห็นนะครับ มาแล้วครับ แสงมาแล้ว แสงเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มเห็นเมือง หลวงพระบางนะครับ เขาจะมีลายที่เห็นเป็นไฟสว่างสว่างนั่นคือ เขาตักบาตรข้าวเหนียวกัน แต่เราไม่ไปตัก เราจะเดินขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ถึงแล้ว น่าจะถึงแล้วนะ <laughs> ดูจากตำแหน่งอ่ะน่าจะถึงละ น่าจะถึงยอดละ นี่เรา เดินไปทั้งหมด2ก้าวนะ คือก้าวซ้ายแล้วก็ก้าวขวา <laughs> โอ้ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นได้ขนาดไหนนะ พอดีเขามีติดสปอตไลท์ตรงนี้ไว้นะ นี่ที่เขาบอกว่าขึ้นมาที่ บนวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็น รอบเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็เห็นจริงด้วย คล้ายๆกับตอนนั้นที่ไปสุพรรณบุรีเลยแล้ว ขึ้นไปที่หอคอย ปัญหาแล้วบอกว่าจะเห็นรอบเมืองสุพรรณ โอ้ยพอมาอีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นเป็นวิวน้ำโขงนะครับแล้วก็โอ้ไกลๆนั่นคือเห็นหมอก หมอกหนามาก สุดยอด โอ้นี่ถ่ายมาก็ยังไม่เหมือนของจริงแฮะ คือดูด้วยตาสวยกว่าเยอะเลยอะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า ค่าเข้าเนี่ยคนละ 30,000 กีบนะครับแล้วก็เขาเปิดตั้งแต่ 5:30 ปิด 1 ทุ่มก็สามารถมาทั้งเช้าแล้วก็เย็นได้เลยก็คือเป็น one day ticket นะ นี่โอ้โหนี่ไม่นึกว่าจะ หมอกจะหนาขนาดนี้นะครับอาจจะด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าหนาวก็ได้ หนาวมากไอ้หมอกหนามาก โอ้มุมนี้ก็จะเห็นทั้ง บ้านเมืองฝั่งไม่รู้เขาเรียกฝั่งไหนนะฝั่งนี้มันก็คือฝั่งน้ำโขงนะ แล้วมองไปด้านหลังนั่นก็คือโอ้โหหมอกแบบโคตรนะ นี่เขาติดสปอตไลท์ไว้ให้เห็นตอนกลางคืนนะครับก็คือส่องไปที่บริเวณพระธาตุ โอ้มุมนี้ก็ยิ่งเห็นแบบ เห็นหมอกแบบหนามาก สวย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  นี่ไงแล้วเราก็เห็น top view นะครับ จริงๆก็คล้ายๆ Google Map แหละ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่เราอยู่ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแผนของสถานที่สำคัญนะ ว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือแบบเป็น top view ของ หลวงพระบางเลยว่ามีอะไรบ้าง วิวตรงนี้สวยมาก แต่ก็อันตรายมากเห็นไหม
ใช่
เพราะอันนี้ไม่มีอะไรกันเลย
ไม่มีอะไรกั้นเลย
ฉากข้างหลังนี่คือแบบโอ้ยังสวย สวยมาก แต่ก็อันตรายมากอยู่ ทางนี้ก็เห็นพระธาตุนะครับ มีป้ายติดด้วยนะว่าห้ามปีนขึ้น โอ้เห็นข้างบน นะครับแงนสุด ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมแล้วก็เห็นมุม360 องศารอบทิศ เดี๋ยวผมให้ดูแบบ long shot นะ อันนี้คือบริเวณพระธาตุใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวมองไปด้านซ้ายก่อน ให้เห็นมุม 360 องศา เดี๋ยวปรับสูงก่อน เอาไปด้านซ้ายก็จะเห็นนี้ แล้วด้านตรงข้ามกับพระธาตุก็จะเป็นนี้นี่ เห็นที่นักท่องเที่ยวยืนเห็นไหมเนี่ยนั่นคือจุดชมวิว แล้วหันมาด้านขวาหน่อยก็จะเห็นเก้าอี้ที่เมื่อกี้เรานั่ง ด้านขวาของพระธาตุก็จะเป็นเมืองแล้วก็แม่น้ำโขง ตอน